สวัสดีค่ะเภสัชวัตถุวันนี้ดูลักษณะนะคะ มีชื่อว่ายาดำนะคะ ยาดำนะ ยาดำเป็นยาที่สกัดได้จากอะไรเอ่ย จากยางเหลืองในใบว่านหางจระเข้นะคะ นี่คือยาดำนะคะ สกัดได้จาก มันเป็นยางเหลืองนะคะ ในใบ ว่าน หางจระเข้คือต้นว่านหางจระเข้ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เราเห็นกัน เวลาเราสมมุติถ้าบ้านใครมีลองแค่เฉือนนิดนึงอ่ะปุ๊บเนี่ยจะมีน้ำยางไหลติ้งติ้งติ้งลงมาเป็นสีเหลือง ตรงนี้ค่ะที่เขาเอาไปเคี่ยวไปสกัดเป็นยาดำอีกทีหนึ่งนะคะโอเค ตัวนี้ยาดำเรามาดูรสและฤทธิ์นะคะ รสของเขาเหม็น ขมจัด นะรสและฤทธิ์ของเขาคือเหม็นขมจัดอันนี้เป็นกลิ่นนะคะขมจัดรสนะคะสรรพคุณคือถ่ายท้อง สังเกตยาดำจะมียาถ่ายนะถ่ายพิษไข้ คือช่วยพาพิษร้อนออกมานะทางอุจจาระก็ถ่ายพิษไข้ถ่ายพยาธิไส้เดือน นอกจากไส้เดือนแล้วก็ยังถ่ายพยาธิตัวตืดได้ด้วยนะคะ ขับน้ำดีด้วยนะคะ แต่ ไส้ท้อง นะอาการจะมีการไส้ท้อง ฝนใช้ภายนอกฝนกับสุรา ทาหัวฝีนะคะฝนกับสุราทาหัวฝีแก้อาการฟกบวม ยาดำเราใช้กันเยอะมากในตำรับยานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของยารุของไทยยาถ่ายยาระบายต่างๆในตำรับยาสามัญประจำบ้านนะคะ ยาดำเราใช้อยู่ในไหนบ้าง ใน24ขนานนะอันแรก ยาธรณีสันตคาต ใช้20ส่วนเนาะ นะคุณสมบัติของยาธรณีสันตคาตหรือสรรพคุณก็คือแก้กระสาย เถาดานเขาแก้เถาดานได้เพราะในตำรับยามีตัวแก้เถาดานนะคะ แก้ท้องผูกนะ ยาถ่าย นะคะมีอยู่4ส่วน นะก็แก้ท้องผูกเลยสรรพคุณ และอันที่3มหาจักรใหญ่ มหาจักรใหญ่ไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่ายาดำเนี่ยต้องเป็นยาดำสตุนะคะทำให้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยอ่อนลง นะสรรพคุณของมหาจักรใหญ่คือแก้ลมซาง นะแก้ลมซาง แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อแก้อย่างไรก็แก้โดยการให้ถ่ายออกมาขับลมออกมาถ่ายออกมานะคะนี่คือยาดำทีนี้ยาดำนะยาดำสตุในมหาจักรใหญ่สตุทำอย่างไรสตุก็เอายาดำเนี่ย สตุนะ บดใส่ หม้อดินตั้งไฟนะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะนิดหน่อย น้ำใส่เข้าไปนิดหน่อยนะ จนยาดำเนี่ยมันกรอบ กรอบดีก็เอามาใช้งานได้นะ โอเค สรุปยาดำได้มาจากไหนคะได้มาจากยางเหลืองในใบว่านหางจระเข้นะคะรสเหม็นขมจัดนะคะสิ่งในตรงนี้เขาจะมีทั้งฤทธิ์และรสแล้วก็มีหมดเลยที่จะบอก ถ่ายท้องถ่ายพิษไข้ถ่ายพยาธิไส้เดือนตัวตืดขับน้ำดีแต่ไซท้องฝนกับสุราทาหัวฝีแก้อาการฟกบวมได้ด้วย อยู่ในยาสามัญประจำบ้าน24ขนาน3ตัวคือธรณีสันฆา20ส่วนยาถ่าย4ส่วนและมหาจักรใหญ่เป็นยาดำสตุการสตุก็นำยาดำเนี่ยใส่เข้าไปในหม้อดินทุบนะคะทุบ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 ให้ละเอียดตั้งไฟใส่น้ำลงไปนิดหน่อยตั้งไฟเรื่อยๆจนยาดำกรอบดีจึงนำเอามาใช้ได้ค่ะ วันนี้ก็จบเรื่องของยาดำจริงยาดำมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่สรุปอยู่เท่านี้ไว้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ